หน้าอกเลยหน้าอกเลยเลยหน้าอกเลยเสร็จแล้วนะขยับขยับปั๊บปั๊บปั๊บพุทเข้ามา
พลิกออกข้าง
ต่อยต่ำๆ
มาพลิกออกมาข้างซ้าย
ซ้ายหน้าอกซ้ายท้องซ้ายท้องซ้ายหน้าอกปั๊บขยับศอกซ้ายท้องซ้ายหน้าอก ปั๊บปั๊บปั๊บ
อย่าหนีมากไม่ต้องหนีมาก
ขยับศอกจิ้ม
ดูจังหวะ
จิ้มลงนวมหนักกว่านี้ลงนวมหนักนี้ป๊อกจิ้มท้องนี่ท้องท้อง
ไม่ต้องหนีมาก
ปั๊บ
ต่อย
ดีดี ดีต่อยหน้าอกก่อนซ้ายหน้าอกขยับศอก
ขยันต่อยยกสองแล้ว
ปั๊บ ปั๊บปั๊บดีดีมีอัปคัดขวาด้วยเอาขวาตรงอัปคัดแล้วตรงอัปคัดซ้ายแล้วอัปคัดขวาแล้วซ้ายตรงปั๊บปั๊บก้มก้ม กันไว้กันไว้กดแขนแล้วกดแขนกดแขน ระวังระวังด้วยมวย ตอนออกระวัง จิ้มหน้าอกป๊อกจิ้มหน้าอกเด้จิ้มหน้าอกเด้ หน้าอกเขาก้มปั๊บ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 ไปชุดเลยไปชุดเลยไปชุดเลยปั๊บปั๊บเอาเลยเอาเลยเอาเลยน็อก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 เลย
ต่อยดิต่อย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 
ฮุกขวาฮุกขวา หมดแล้วหมดแล้ว
ตะวัน
ตะวันเขาไม่เอาแล้วต่อยหน้าอกแล้วฮุกขวาแรง
ไม่ต้องถอยมากตะวัน
ป๊อกเขาไม่เอาแล้วฮุกขวาต่อยท้องกระเดือต่อยท้องแล้วฮุกเลย ต่อยท้องต่อยปุ๊บ ต่อยท้องต่อยท้องต่อยท้องแล้วฮุกขวา ปุ๊บ ต่อยต่อย
พลิกพลิกพลิก
ปั๊บ
ครับพลิกซ้ายครับพลิกซ้ายครับ
ซ้ายจิ้มซ้ายปั๊บจิ้มซ้าย
พลิกหน่อย
จิ้มซ้ายหน้าอก จิ้มซ้ายไปหลักจิ้มซ้ายหน้าอกไปหลักแล้วฮุกเลย จิ้มซ้ายหน้าอกตรงฮุกตรง ตรงฮุกตรง ตรงฮุกตรง ตรงฮุกตรงไม่กอดดิผลักออกไปผลักออกไปไม่กอดไม่มีกอด เขาก้มมางั้นผลักออกต่อยเลย เขาก้มมาผลักเลยตรงฮุกตรงตรงฮุกตรงตรงฮุกตรง ป๊อกนั่นแหละต่อยที่ต่อยที่ ไอ้เขาก้มไปอยู่ทำไมต่อยเลยได้เลือดออกแล้วเห็นไหมเนี่ย
ตะวันคอยดึงคอยดึงคอยดึงจังหวะ
ต่อย ดึงต่อยดึงจังหวะต่อย
คอยดึงจังหวะอึ๊บ
ปั๊บต่อยต่อยอย่าหยุดอย่าหยุดดิเอามาดิต่อยตรงตรง ป๊อกตรงตรงดึงจังหวะต่อยเลือกเลือกเลยเลือกเลือกเลือกเลยเลือกเลยขยับขาด้วยขยับขาด้วยเลือกเลือกจิ้มซ้ายเลือกจิ้มซ้าย
เต้นไว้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 
เขาก้มอย่างนั้นอ่ะ
พลิกไป แม่นแม่นตะวัน วางอย่าเผลออย่าเผลออย่าเผลอ
เนี่ยเอาปากกาซ้ายด้วยเวลาเขาก้ม เขาก้มหลอกหลอกต่อยซ้ายแล้วปากคัดเลยปากกาซ้ายหลอกหลอกให้เขาก้มแล้วปากกาซ้ายขึ้นเลย
ขยัน อึ๊บ
ปั๊บ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ หลอกหลอกหลอกแล้วปากคัดก็นั่นแหละเขาก้มอ่ะ เยี่ยมเยี่ยมตะวันเยี่ยมเป็นชุดเลย ตะวันต้องลุกตรงเป็นชุดเลยจะหมดยกแล้วจะหมดยกแล้ว
30วิ
เอาให้ขาดเอาให้ขาดเลยต้องลุกตรงเร็ว
30 วิ 30 วิตะวันไม่ต้องถอยมาก
30 วิเร็วเร็วเร็วต้องตรงก็เป็นชุดเลยเอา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 เลยผลักต่อยด้วยผลักต่อยจะหยุดทำไมวะหยุดทำไมเขาไม่เอาแล้วเขาจะไม่เอาแล้วต้องลุกตรงเร็วหมดแล้ว
อึ๊บตึง ตึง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  พลิกไปเลย
หมดแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วต่อยดิต่อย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 หยุดแล้ว นับแล้ว เดี๋ยวให้เขาชูมือด้วย ต้องเชื่อเสียต่อย ให้ขอโทษเขาด้วยขอโทษเจ๊เป็น ไหวไหม ยังไม่ตอนยกหนึ่งยังไม่มั่นใจพอยกสองเริ่มเชื่อ ได้ไหม ต่อยได้ไหม มาด้วยให้เขาทดสอบด้วย ไปขอโทษเขาด้วย เขาต่อยเขาชูมือแล้วขอโทษกัน หันหลังหนีอ่ะ เขาหันหลังหนีกรรมการจับถูกแล้ว มาได้ เนี่ย หลังพุทไฟพุทไฟ หันหลังหันหลัง นะไม่สู้ ถ้าเชื่อถือไม่ออกเลยพอเขาหมดงานทำต่อยต่อยต่อย สองเลยไหมสอง รอ